ก็สวัสดีครับก็นี่คือการเปิดคลิปใหม่แล้วกันเนาะ สวัสดีครับผมการสุ่มครั้งแรกได้เลยนะครับผมสกาปลาฉลามนะเฮ้ยครั้งแรกได้เนี่ยผู้คนเชื่อผมไหมว่าครั้งเดียวได้อะครับ เฮ้ย499 99เลยนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ใครสุ่มให้ผมไม่รู้นะ <laughs> ครั้งเดียวได้นะครับอ่ะเราไปดูครั้งเดียวได้กันเลยดีกว่าครับผม ปึ้ง อ้าวสุดยอดไปเลยเย็ดเคโอ้โหได้แล้วครับผม
เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็ มีปืนใหม่เข้ามาแล้วนะครับผมก็เป็น skin ปืนSCAR Evo นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของ skin ปืน Evo ก่อนดีกว่าก่อนจะสุ่มนะ ไม่รู้ว่ามันจะออกง่ายหรือออกยากนะครับผม นี่ก็เป็น ปืน SCAR นะครับผมเป็นของแบบปลาฉลามนะดูดิโอเคครับผมเดี๋ยวเรามา เข้าสู่ขั้นตอนการสุ่มกันเลยดีกว่าครับเราเข้ามาที่ Lucky Royale เลยโอ้โหเดี๋ยวผมจะเอา2อันออกนะครับผม2อันที่ผมจะเอาออกเนี่ยผมก็น่าจะเอาเฮ้ยแล้วอันนี้คืออะไรอ๋อกระเป๋า เอ้ยนี่มันกล่องศพนี่หว่า เก๋เท่จัดเลยครับ ผมจะเอา SCAR ออกนะครับ แล้วก็อ๋อไอ้นี้ออกแล้วกันเนี่ยนิชา ผมน่าจะไม่ได้ใช้นะครับผมทุกคนก็น่าจะไม่ใช้เหมือนผมละ ยืนยันไปเลยครับผม เชื่อผม เอาละเดี๋ยวผมจะสุ่ม9เพชรนะครับผม ขอให้มันออกง่ายๆนะเวล1เวล7โอเค หมุนครั้งแรกนะครับผม ก่อนจะหมุนเนี่ยเรากดตรงเครื่องหมายอะไรก่อนนะดูนะว่ามันหมุนกี่เพชรนะครับผมเห็นไหมครั้งแรก9เพชรครั้ง2 29เนี่ย3 49 4 99 599เนี่ย6 299 7 399 8 499ก็ เขาเรียกว่า ไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่นะครับผมถ้าเกิดไปซื้อเนี่ยคือ น่าจะแพงกว่านี้นะ น่าจะออกง่ายนะครับก็รีบๆไปสุ่มนะครับเพราะว่าถ้ากิจกรรมใหม่มันเข้ามาแบบมันจะกินตังค์เยอะกว่าตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวผมสุ่มมันก่อนเลย9เพชรนะดูที่มันจะออกง่ายไหม ดูแล้วเจ้าน่าจะออกยากนะเฮ้ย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 โอ้โหก็ถือว่าคุ้มนะได้ตั๋วไดมอนด์9เพชรนะ29เฮ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยขยันเชิญจังวะ ตึกตึกโอ้โหได้แต่อะไรก็ไม่รู้49เพชรไป เอาแล้วครับผมใกล้ครับใกล้ความจริงขึ้นมาแล้วนะ โอ้โหได้ล่ม99เพชร นี่ผมจะออกจะได้ไหมเนี่ย โอ้โห วอเตอร์ฟา อันนี้คืออะไรเดี๋ยวผมลองเปิดเลยแล้วกันนะ อ๋อคือที่อัพนี่เนาะ199ผมจะได้ป่ะไม่รู้เนี่ยทำไมมันออกยากจังวะ โอ้โห โอ้โหคือตอนนี้ผมสุ่มจะหมดกระดานแล้วนะครับผมก็ยังไม่ได้เลยนะ299นี่คือสุ่มไม่ได้แล้วนะผม เดี๋ยวผมออกไปเติมเพชรเข้าอีกแป๊บหนึ่งนะครับผมโอเคหลังจากที่เติมเพชรเข้ามาแล้วก็ไปลุยกันต่อดีกว่าครับโอ้โห299นะเติมมาสุ่มทีละครั้งดีกว่านะเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะได้แบบ ไม่ต้องเสียแบบเสียเพชรเติมมาเยอะอะไรเงี้ยนะครับ ผมกะไว้ประมาณอีกแค่2ครั้งน่าจะได้นะ มันจะออกครั้งสุดท้ายเลยเหรอเนี่ยผมเสียใจถ้าออกครั้งสุดท้ายนะ 400เพชรบวก300เพชรก็700เพชรนะผมมีโอกาสสุ่มอีก2ครั้งนะครับเมื่อกี้มีเติมมาอีก150นะครับ เนี่ยเติมมาอีก149เพชรนะโอ้โห อะไรมันจะขนาดนี้อ่ะได้ผมมีเพชรนี่หว่า ผมเติมเงินสะสมแล้วนี่หว่าเดิน โอ้ยโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมกดหมุน299เพชรแล้วก่อนแล้วกันอ่ะเดี๋ยวผมกดสกายย้ำๆนะ ผมรู้สูตรละ ก่อนจะกดเราต้องไปแบบแต่งตัวโสมๆนะครับผม ตามสูตรที่ได้หลายช่องมันทำกันนะ มา ชุดโสมๆนี่มันมีชุดอะไรบ้างครับเนี่ย ชุดนี้เลยละกันกางเกงก็เป็นกางเกงฟรีอ่ะไอ้กางเกงนี้เลย รองเท้าก็เป็นรองเท้าเริ่มต้นนะครับผม เฮ้ยแล้วทำไมผมไม่เปลี่ยนหัวเนี่ย เปลี่ยนผมมาเนี่ย ผมเริ่มต้นก็น่าจะเป็นชุด ชุดนี้เลยแว่นตาก็ไม่มี แล้วก็เป็นประเทศไทยเนาะว่าจีมันแจกว่าจีมันน่าจะชอบนะ
I'm the leader of the pack.
เฮ้ยดูดิครับ ไปดีก็ไปสุ่มกันต่อดีกว่าครับผม299ไปอย่าเสียเวลา ออกเถอะโอ้โหเฮียแม่งยังไม่คือมันไม่ออกให้ผมอะ โอ้โหทุกคนสกายไม่ออกให้ผมไอ้เฮียแต่กล่องศพแม่งเท่มากเลยว่ะ เฮียแต่แบบว่า ผมแบบเหลือโอกาสอีกครั้งเดียวนะผู้ชม โอ้โหหมดผมเหมาหมดกระดาษแล้วอะครับ จู ปึกปึก โอ้โหทุกคนครับทุกคนดูดิ หมดกระดานแล้วนะครับผมยังไม่ได้ครับ ถ้าเหมาหมดกระดานได้ไหมครับต้องหมดกี่เพชรใช่ไหมครับ4 5 500บวก400เป็น9 9 41 12 13 14 15โอ้โห 1,500แล้วก็อันนี้เท่าไหร่วะเนี่ย 1,500ประมาณ 1,500ประมาณ 1,600 นะไอสัตว์ 1,600 เพชรนะ คือแบบว่าเหมาหมดกระดานประมาณ 1,600 เพชรนะครับผม แล้วผมไปเติม เนี่ยเศร้าอะครับไม่ออกเลยครับเหมาหมดกระดานแล้วเนี่ย499 เพชรนะโอเค ผมก็ต้องเอาให้ได้อยู่ดีอะครับเพราะว่า มันก็ต้องมีแล้วเนาะโอเคครับผมไปขออีกรอบนึงขออีกรอบนึง
โอ้โห โอเคครับที่ตอนนี้ก็ประมาณรอบที่3แล้วนะครับพอตอนแรกพี่ก็ยังไม่ตื่นดีนะครับตอนนี้ก็ตื่นแล้วล่ะตื่นแบบโอ้ไอสัตว์บนเจ้าจังวะตื่นเลยเนี่ยพึ่งลุกตื่นแบบตาแจ้งเลยนะครับผม ไอ้ที่แบบกะว่ามันจะไม่เยอะขนาดนี้นะครับทุกคน คือแบบ3รอบเลยนะ เติมมา3รอบก็ทั้งหมดก็น่าจะประมาณ นั่นแหละครับ 1,600 เพชรนะไม่น่าเกินนี้นะครับผมหลังจากที่บวกคร่าวๆนะ เนี่ยนะกดตรงนี้เราทุกคนลองไปบวกกันนะว่ามันเท่าไหร่นะครับประมาณ 1,600 นะผม ไม่ได้ดูละเอียดนะครับผมรับรองว่า ก็สวัสดีครับก็นี่คือการเปิดคลิปใหม่แล้วกันเนาะ สวัสดีครับผมการสุ่มครั้งแรกได้เลยนะครับผมสกาปลาฉลามนะเฮ้ยครั้งแรกได้เนี่ยผู้คนเชื่อผมไหมว่าครั้งเดียวได้อะครับ เฮ้ย499 99เลยนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ใครสุ่มให้ผมไม่รู้นะ <laughs> ครั้งเดียวได้นะครับเราไปดูครั้งเดียวได้กันเลยดีกว่าครับผม ปึ้ง อ้าวสุดยอดไปเลยเย็ดเคโอ้โหได้แล้วครับผม ก็เหตุผลที่เอาใช่ไหมก็ยังไม่มี SCAR เลยครับผมมีแต่แบบยังไม่ถาวรสุ่มยังไงก็ไม่ได้นะครับ SCAR ชมพู SCAR ไททันสุ่มยังไงก็ไม่ได้นะอันนี้คือต้องเอาแล้วแหละ ก็ถูกสุดแล้วเนาะ ถูกกว่าหลายๆก็บอกนะ ถูกกว่า SCAR ไททันนะผมแบบสุ่มไปหลายก็บอกละ SCAR ไททันแม่งก็ไม่ยอมออกให้ผมเลยนะ โอเคตามนั้น เอ๊ะก็แจ๋วอยู่นะเฮ้ยครั้งเดียวออกนะครับทุกคนงงนะครับเนี่ย แล้วผมจะมาดูในอาวุธแล้วกัน มาดูในคลังอาวุธก่อน มันก็จะมาดูเลยครับเนี่ยผมมี8วันมีแต่ SCAR skin ไก่ครับผมก็เลยแบบตัดสินใจเอาอะไรก็ได้ ต้องเอาแล้วเนาะของมันต้องมีอ่ะโอเคครับผมก็เป็น อัตรายิง1 damage 1นะครับลดความเร็วเคลื่อนที่2นะถ้าเกิดอัพไปเรื่อยๆประมาณเวล6นะก็ความเร็วเคลื่อนที่ก็จะหายไป1จุดนะครับผมก็เหมือน AK Dragon เลยอ่ะ ใช่ <coughs> ไม่ใช่ AK Drago ฟูรูดากอนนั่นแหละที่ลืมชื่อทุกคนแบบตื่นเลยตอนแรกไม่ตื่นนะตอนแรกเสียงอาจจะอ่อยๆนะครับช่วงหลังนี่คือแบบมาเต็มนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูการอัปเกรดกันบ้างดีกว่า มาที่อาวุธแล้วก็มาที่อัปเกรดปืนนะครับผม เข้ามาเลยอ๋อตรงนี้คือมีขีดด้วยนะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7ใช่ไหมหรือว่าอะไรวะ อ๋อมีขีดด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีนะ เดี๋ยวเราจะมาทำการอัปเกรดกันดีกว่า แล้วมันอัปเกรดตรงไหนอะครับเนี่ย อัปเกรดแล้ว <coughs> อ๋อ1อัปเกรดแล้วครับต่อไปก็เป็นเวล2นะ เวล2ก็จะมีชื่อ เฮ้ยมีปลาฉลามมากระโดดงับชื่อนะครับเวล2นะเฮ้ยเท่อยู่เท่อยู่เนี่ย อย่างเอาอะครับ เราไปอันที่3อันที่3ก็ อ๋ออันที่3เพิ่มเงี้ยงมานะครับผมเพิ่มเงี้ยงเพิ่มขีบเพิ่มแสงมาเตือนสีแดงนิดนึง สวยไหมก็เรียกได้ว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะเพราะมันสีมันไม่ค่อยแจ่มเนาะมันเป็นสีดำอะเนาะมันสีอื่นมันจะเท่กว่านี้นะครับน้องๆอนาคตเจมครับฝากด้วยนะครับถ้าคลิปนี้ถึงเจมก็เปลี่ยนให้ผมด้วยนะเป็นสีอื่นแล้วกันจะได้ดูเท่ๆนะเอาแล้วครับผมต่อไปก็เป็น ส่วนของเวล4นี่คือแบบจะทำให้เกิดนี่นะครับผมเอฟเฟกต์หรือแบบสัญลักษณ์เวลาเรายิงคนนะครับผมก็จะทำให้มีจุดสีแดงขึ้นเหมือน AK แหละครับแต่ว่า AK จะเป็นสีน้ำเงินขึ้นที่จุดนะแต่นี่เป็นรูปฟันปลานะครับทุกคนเนี่ยฟันปลากัดเลยกับ แล้วก็ อะไรอ่ะ <coughs> อ๋อเวลที่6ก็น่าจะเป็นแบบแรงดีดของปืนนะครับจะทำให้สมจริงขึ้นปังปังปังอย่างนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนอันนี้ไม่ขยับนะเป็นเวล5จะทำให้ปืนขยับแบบดีดขึ้นนะครับเนี่ย โอเคดีดขึ้นต่อไปเวล6เวล6นี่มีเอฟเฟกต์แล้วนะครับผมมีโครงมีคีบข้างล่างข้างบนขึ้นมานะหน่อน้อยๆอ่ะแล้วก็บอกปืนก็มีแฉกแล้วนะครับผมก็นี่นะครับผมก็พออัพถึงเวล6ใช่ไหมอัตราการยิงจะเพิ่มมา1นะครับผมแล้วก็ความเร็ว reload จะลดลงมา โอเคครับผมขนมจีนมาแล้วครับผมเอาไงดีครับเนี่ย <laughs> เอาครับผมยังไม่เอาครับพอดีทุกคนขนมจีนผ่านหน้าบ้านพอดีเลยครับน้อง โอเคครับ เอา ต่อไปเวล7นะครับผมก็จะมีแบบแสงออร่าเข้ามานะครับผมก็จุบฟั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 บนะก็ได้อยู่นะเท่อยู่เท่อยู่ เอาละครับผมก็เวล7ก็จะมีท่าทางอีกท่าทางหนึ่ง ไปโชว์เลย อ้าว นี่มันไม่มีเสียงเหรอวะนึกว่ามีเสียงนะอันนี้คือเป็นเวล7นะตันหมดละ โอเคครับผมก็ ข้อสรุปของคลิปนี้นะครับผมก็ เสียไปประมาณ 1,600 เพชรนะประมาณนะครับผมหรือไม่ก็เอาเป็นว่าไม่เกิน 2,000 เพชรอ่ะโอเคนะครับผม ก็ผมยังไม่มีผมก็เลยเอา ก็ใครไม่ยังไม่มีก็เอาไว้เถอะครับมันไม่แพงนะก็บอกอื่นอาจจะแพงกว่านี้นะครับผม โอเคไปละเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็ใครชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ารักคนติดตามครับบ๊ายบาย